เอา เอา เอาเลย
อันนี้ล่ะแฮงม่วน
เอา
ย่านมาบ่ได้กินข้าว
ดวงวิญญาณลอยล่อง สังขารไหลลาโลก โศกบ่มี ผีนั่งไห้ อาศัยลูกอยู่บ้าน บ่ทานสร้างส่งบุญเด้นอ มาบัดนี้กล่าวถึงวิญญาณเจ้า กล่าวถึงวิญญาณเจ้า
ลืม
โอ้ย
ลืมบท ลืมบท เจ้า เจ้า
ถึงวิญญาณเจ้าบ่มากินข้าวห่อ รอหาลูกและเต้ามานำเข้าส่งบุญ
ลูกมาส่งเข้าสาก คือได้วะ
เหลียวไปมาปุ้นพี้จนว่าทั่วอาราม ถามหมู่มานำกันว่าบ่เห็นหลานเจ้า ลูกสั่งเมามัวเล่นกลางคืนบ่ฮู้ตื่น มาบ่คิดทำหูนำเจ้าพ่อแม่ตน มื้อนี้เขาเอาบุญแตกอยู่จน จนเมิดทุกคนทั่วท้องถิ่น บุญเข้าพระดับดินแต่ละครั้ง แม่พาสร้างเมื่อแม่ยัง เสียงกลองดังตึงตัง ตึงตัง ลูกไปนั่งอยู่ทางใดเด้นอ หมู่เพิ่นมานำกัน หมู่เพิ่นเห็นหลานแล้ว หรือมีแนวขัดข้องจำเป็นอิหยังนอ หรือลูกคิดบ่พ้อลืมแล้วพ่อแม่ตายคำเอ้ย ย่างนำกันหลายหลาย หอบเอาสิ่งเอาของ ถึงกินทองของทานสิมากยาละปาปิง แม่ยืนนิ่งอยู่เสาหัว ฟังเสียงหัวจนห่าวซื่น แม่นอนคอยอยู่เมิดคืน จนว่าฮอดมื้อเช้า บ่เห็นเจ้าแม่อ่อนใจคำเอ้ย
จบ